การติดต่อกับจิตใต้สำนึกโดยการสะกดจิตตนเอง Self-Hypnosis คนเราจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ เริ่มต้นอยู่ที่การบอกตัวเองก่อน หากเชื่อมั่นอย่างมีพลังแรงกล้า ปราศจากความสงสัย มีแต่ความเชื่อว่าทำได้ จนความเชื่อนั้นฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเมื่อใด เมื่อนั้นเราสามารถทำทุกอย่างได้สำเร็จ ในหลักสูตร Unleash the Power Within 2 ชั่วโมงสุดท้ายของวันแรก ผู้เข้าอบรมต้องเดินเข้าไปในกองไฟที่มีถ่านกำลังลุกโชน ซึ่งโดยธรรมชาติความรู้สึกของคนทั่วไปไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปได้ และไม่มีใครกล้าทำ ก่อนการเดินลุยไฟจะเริ่มขึ้น ย้อนกลับไปในขั้นตอนของการลงทะเบียนในตอนเช้า ทุกคนต้องเซ็นหนังสือยินยอมก่อนว่า หากถูกไฟคลอก ก็จะไม่มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากสถาบันผู้จัดทำ และแม้ว่าทุกคนจะลงชื่อยินยอมไว้แล้ว แต่มีคนตัดสินใจเดินลุยไฟจริงๆเพียง 12 คนจากทั้งหมด 4,200 คน ในจำนวนนั้นผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเสียงส่วนใหญ่ การอบรมเนื้อหาอื่นๆที่สุดยอดดำเนินมาตลอดวัน ระหว่างมีคนเปลี่ยนใจยอมเดินลุยไฟเหลือเพียง2 คน จนถึงเวลา 2 ทุ่ม คุณแอนโทนี โรบินเริ่มการสะกดจิตหมู่ให้ทุกคนขจัดความกลัวและให้ติดต่อกับพลังจิตใต้สำนึก ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง จำนวนผู้สมัครใจเดินลุยไฟเพิ่มขึ้นเป็น 4,200 คน เวลา 4 ทุ่มของวันที่ 10 สิงหาคม 2550 พื้นที่บริเวณข้างลานจอดรถของศูนย์ประชุม Long Beach Convention Center เมือง Long Beach มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้เข้าอบรมทุกคนยืนเข้าแถวตอน 10 แถว ต่อกันยาวเหยียดเต็มพื้นที่ บริเวณหัวแถวแต่ละแถวมีหลุมกว้างประมาณ 1 เมตร ยาวออกไป 3 เมตร ในหลุมเต็มไปด้วยถ่านไฟสีแดงกำลังลุกโชนร้อนฉ่า กฎคือ ทุกคนต้องเดินลุยลงไปในหลุมถ่านที่ไฟกำลังลุกโชน ด้วยเท้าเปล่า และเดินไปตามความยาวของหลุม ถึงตอนนี้ปรากฏว่ามีคนเปลี่ยนใจไม่ยอมเดินลุยไฟหลายร้อยคน เนื่องจากเกิดอาการหน้ามืดขึ้นมาฉับพลัน ผมเป็นคนหนึ่งในกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่ไม่เปลี่ยนใจเพราะคิดว่าไหนๆก็ลงทุนเดินทางมาไกลขนาดนี้แล้ว หากไม่ลองก็คงเสียทีที่เฝ้ารอ ฝึกอบรมหลักสูตรนี้ แต่ความจริงแล้วที่ผมไม่เปลี่ยนใจเพราะได้สัญญาไว้กับคู่หูชาวแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มตัวโตอายุ 23 ปี ที่จับมือผมแน่นไม่ยอมไปไหน และตั้งแต่เห็นกองไฟ คู่หูผมคนนี้ก็นิ่งเงียบไม่ยอมพูดจาอะไรทั้งสิ้น ทั้งที่ก่อนหน้านั้น ในขั้นตอนเตรียมตัวที่ห้องฝึกอบรมเห็นยังพูดจาหัวเราะคำรามอย่างสนุกสนาน ขณะที่ผมเองภาวนาให้คู่หูคนนี้ อันตรธานไปบัดเดี๋ยวนี้ ก่อนเดินลุย ถ่านไฟแดงฉานเราสองคนทบทวนวิธีการขจัดความกลัวทำสมาธิควบคุมความคิดและสะกดจิตตนเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัดสินใจเดินเข้าไปในกองถ่านไฟสีแดงเพลิงข้างหน้า แล้วทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นเรื่องมหัศจรรย์แห่งกายกับจิตที่เกิดขึ้นครั้งแรกกับตัวเองตรงๆ ความรู้สึกของผมและคู่หูในขณะนั้นรู้สึกเหมือนกันคือเหยียบลงบนพื้นดินอุ่นๆธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เป็นความรู้สึกที่สุดจะยอดเยี่ยมและจะไม่มีวันลืม วันรุ่งขึ้นในห้องฝึกอบรมไม่มีข่าวคนถูกไฟไหม้ สันนิษฐานว่าทุกคนคงประสบความสำเร็จคล้ายๆกัน สังเกตได้จากแววตาแห่งความมั่นใจ และความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนจากเหตุการณ์นี้ เป็นเรื่องชัดเจนที่ว่าหากจิตใจมุ่งมั่นแล้วจะสร้างพลังมหาศาลให้ร่างกาย และสามารถทำอะไรก็ได้ วิธีการควบคุมจิตใจตนเองให้มีพลังจนไม่รู้สึกเจ็บปวด เป็นเรื่องของการโปรแกรม ระบบประสาทของเรานั่นเอง วิธีการนี้ใช้ในสาขาจิตแพทย์หรือนักบำบัดทางจิตที่ใช้บำบัดผู้มีพฤติกรรมบกพร่องด้านจิตใจหรืออารมณ์ ซึ่งผู้ที่เชี่ยวชาญมากที่สุดและแนะนำเรื่องนี้มาใช้แพร่หลายในประเทศสหรัฐอเมริกาคือ ดร.ริชาร์ด แบตเลอร์ ศาสตร์ด้านนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ NLP หลักการก็คือให้กล่าวกับตัวเองซ้ำๆถ้อยคำเดิมๆด้วยอารมณ์มั่นใจสุดขีด โดยต้องทำร่างกายทุกส่วนให้ตื่นพร้อม เมื่อผ่านไประยะหนึ่ง แม้จิตสำนึกยังมีความรู้สึกกลัวอยู่ แต่ระบบประสาทของเราได้ยอมรับแล้วว่าไม่เจ็บปวด จากนั้นจะมีการสะกดจิตโดยวิธีฝังโปรแกรมความเชื่อนั้น โดยการนำคนคนนั้นเข้าสู่สภาวะอารมณ์ ครึ่งหลับครึ่งตื่น ขั้นตอนนี้จะเป็นการเปลี่ยนความเชื่อเดิมที่ว่าต้องเจ็บปวดเมื่อเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง เป็นความเชื่อใหม่ว่าไม่เจ็บปวดอีกต่อไป โดยผู้นำการสะกดจิตจะปลูกฝังความเชื่อใหม่เข้าสู่ระบบประสาทและจิตใต้สำนึก พร้อมๆกัน การทำงานของจิตใต้สำนึกในส่วนนี้สำคัญมาก เนื่องจากเมื่อจิตใต้สำนึกรับความเชื่อนั้นไว้แล้ว ก็จะมีพลังควบคุมเหนือจิตสำนึกทันที การใช้จิตใต้สำนึกสร้างความสำเร็จ การให้จิตใต้สำนึกช่วยเราสร้างพลังดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จนั้นมีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้เขียนเป้าหมายหรือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดขึ้นมาหนึ่งเรื่อง จากนั้นให้เข้าไปในห้องปิดประตูอยู่คนเดียวแล้วอ่านดังๆ อย่างมีสมาธิว่าเราต้องการอะไร อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ คนรัก ถูกลอตเตอรี่ ได้เดินทางไปต่างประเทศ มีคนมาช่วยเหลือเรื่องบางเรื่อง หรืออะไรก็ตามที่ปรารถนา โดยให้ระบุวันเวลาที่ต้องการให้เรื่องนั้นๆเกิดขึ้นด้วย ให้อ่านด้วยอารมณ์เข้มข้นจริงจัง ให้ลมหายใจ ร่างกาย และระบบประสาทตื่นเต้นกระตือรือร้น ให้ทำวันละ2 ครั้ง หลังจากตื่นนอนและก่อนเข้านอน 2. ก่อนเข้านอนทุกๆคืน หลังจากทำขั้นตอนตามข้อ1เสร็จแล้ว ให้ทำสมาธิโดยการนอนหงาย มือทั้งสองข้าง แนบลำตัว หลับตา ดับไฟในห้อง หายใจเข้าออกลึก ยาว สม่ำเสมอ เมื่อรู้สึกผ่อนคลายมากๆ ให้นึกถึงสิ่งที่เขียนไว้ โดยจินตนาการให้เป็นภาพที่สดใส แล้วเห็นตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้น เหตุการณ์ที่ต้องการ หรือเข้าไปอยู่หรือครอบครองสิ่งของนั้นๆ พร้อมกับยิ้ม และรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขอย่างยิ่ง ใช้เวลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลับ นี่คือกระบวนการติดต่อกับจิตใต้สำนึกโดยตรง และจะส่งผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกัน การทำงานของระบบสมองและจิตใต้สำนึก จะติดต่อถึงกัน ทำให้โอกาสดีๆ ที่เราต้องการเป็นจริง โอกาสไม่ดีที่เราไม่ต้องการก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน หากเราป้อนหรือบริโภคข้อมูลด้านลบ เข้าสู่จิตใจมากๆ การทำงานของจิตใต้สำนึกมีหลายรูปแบบ บางครั้งเกิดขึ้นขณะที่เรากำลังตื่นเต้น หาทางออกกับปัญหาต่างๆ ซึ่งต้องได้รับคำตอบในขณะนั้น แต่ในขณะที่จิตใจตื่นเต้น ตึงเครียด มักหาคำตอบไม่พบ แต่เมื่อทำใจให้สบายแล้วปล่อยวาง จิตใต้สำนึกก็จะสร้างพลังดึงดูดชักนำเหตุการณ์ต่างๆ ให้ถักทอประสานเชื่อมโยงกัน จนปรากฏหนทางขึ้น หลายคนอาจจะเคยประสบกับตนเองมาแล้วว่าขณะที่กำลังหมกมุ่นครุ่นคิดถึงเรื่องบางเรื่องแล้วหาคำตอบไม่ได้ แล้วลืมคิดถึงเรื่องนั้นไปชั่วขณะ ต่อมาระหว่างทำกิจกรรมอื่น เช่นขับรถ อาบน้ำ นอนเล่น ฉับพลัน ความคิดดีๆ ก็แวบขึ้นมาในใจ แล้วคำตอบก็ปรากฏขึ้น เมื่อหลายปีมาแล้ว เพื่อนสนิทผมคนหนึ่ง เดินทางไปสอบเข้ารับราชการ ซึ่งใช้มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตบางนาเป็นสถานที่สอบ การสอบจะเริ่มขึ้นเวลาบ่ายโมง แต่วันนั้นรถติดมาก ถึงเวลาเข้าสอบแล้ว แต่เธอยังไม่ถึงทางเข้าสถานที่สอบ แถมรถยังติดไม่มีทีท่าว่าจะขยับ คุณแม่เธอจึงชวนลงจากรถเช่นเดียวกับคนอื่นๆ เพื่อว่าจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ให้ไปส่ง ปรากฏว่าเมื่อถึงคิว มอไซค์ไม่มีรถเหลือเลย ตอนนั้นกังวลมากไม่รู้จะทำอย่างไร แต่อยากหารถมอเตอร์ไซค์สักคันไปส่ง ก็เดินหารถมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ อย่างรีบร้อน จนไปพบปั๊มน้ำมัน จึงแวะเข้าห้องน้ำ เพราะคิดว่าเผื่อไปถึงก็จะเข้าห้องสอบเลย ไม่ต้องเข้าห้องน้ำอยู่อีก เพราะตอนนี้เวลาเข้าห้องสอบก็ผ่านมาพอสมควรแล้ว พอออกจากห้องน้ำ ในปั๊มน้ำมันคุณแม่ของเธอก็มองเห็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดอยู่ แต่ไม่มีคนขับคุณแม่เธอจึงถามหาเจ้าของรถทราบว่าเป็นเจ้าของร้านขายของบริเวณนั้น ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณแม่จึงถามเด็กในร้านว่าช่วยขับไปส่งลูกสาวหน่อยได้ไหมเพราะไม่มีรถรับจ้างและเวลานี้ก็สายมากแล้ว เจ้าของร้านก็อนุญาตให้เด็กเฝ้าร้านขับรถไปส่งให้ เมื่อไปถึงเธอรีบวิ่งเข้าห้องสอบซึ่งเวลาผ่านไปเกือบ30นาทีแล้วเมื่อหย่อนก้นลงนั่งปรากฏว่าสัญญาณหมดเวลาเข้าห้องสอบดังขึ้นพอดี ปรากฏว่าวันนั้นเธอสอบผ่าน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ นับพันนับหมื่นที่เกิดขึ้นกับคนทุกคนที่พลังดึงดูดทำงานอย่างดีเยี่ยม อะไรคือสาเหตุให้เธอตัดสินใจเข้าห้องน้ำในช่วงขณะหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้ อะไรที่ทำให้คุณแม่ของเธอชายตาไปมองเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนั้น และอะไรทำให้คุณแม่ของเธอต้องตัดสินใจขอให้คนซึ่งไม่ได้มีอาชีพรับจ้างช่วยขับรถไปส่งลูกสาวของตน คำตอบคือพลังดึงดูดในตัวเราทำงานเนื่องจากแรงสั่นสะเทือนทางความคิดที่ต้องการไปถึงห้องสอบทันเวลา เมื่อพลังความคิดเข้มแข็ง จิตใต้สำนึก ก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆให้ปรากฏขึ้นอย่างประจวบเหมาะหรือเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำให้พบกับเหตุการณ์ อันเป็นองค์ประกอบต่างๆที่ทำให้สิ่งที่ต้องการบรรลุผล บ๊อบ พรอกเตอร์ นักจิตวิทยาและนักพูดที่มีชื่อเสียงที่เริ่มต้นชีวิตด้วยความล้มเหลวเสเพลเรียนไม่จบ ต่อมาใช้หลักการนี้จนประสบความสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียงระดับประเทศสหรัฐอเมริกาภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี ยืนยันว่าจิตใจของคนเป็นเสมือนวงกลมวงหนึ่งหากแบ่งวงกลมออกเป็นสองส่วน คือส่วนบนและส่วนล่างจะพบว่าส่วนบนเป็นส่วนที่เป็นจิตสำนึกส่วนล่างคือส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึก เมื่อเราเติมสิ่งต่างๆลงไปในจิตสำนึก ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลยที่จะมิให้จิตใต้สำนึกรับสิ่งนั้นเข้าไป ความสามารถในการทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่จิตสำนึกแต่เป็นจิตใต้สำนึก โดยจิตใต้สำนึกจะสร้างพลังงานให้เกิดขึ้นโดยเราไม่อาจสำนึกรู้ได้ แล้วร่างกายก็จะดำเนินการตามนั้นโดยอัตโนมัติ แจ็ค แคนฟิลด์หนึ่งในผู้แต่งหนังสือขายดีทั่วโลกชื่อ Chicken Soup for the Soul ได้ใช้หลักการนี้ จนประสบความสำเร็จในอาชีพภายในระยะเวลาสั้นๆอย่างเหลือเชื่อ ยืนยันตลอดมาว่าการติดต่อกับจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องสำคัญ และความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อต้องจดจ่อครุ่นคิด ถึงเป้าหมายตลอดเวลาเท่านั้น โดยได้แนะนำขั้นตอนปฏิบัติไว้ดังนี้ 1. ตัดสินใจให้แน่นอนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ 2. ระบุเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงลงไปให้ชัดเจน ว่าเป้าหมายใดที่ต้องการบรรลุอย่างเร่งด่วนในเวลานี้ 3. สร้างพลังจินตนาการ ว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ให้นึกหรือหลับตามองเห็นภาพตัวเองกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่ประสบความสำเร็จนั้นๆ แล้วรู้สึกมีความสุขกับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ 4. ลงมือทำทันที หมายความว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างที่จำเป็นเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมาย ในระหว่างนั้นให้คอยเฝ้าสังเกตสัญญาณที่จักรวาลหยิบยื่นชี้แนะให้ และทำตามไปเรื่อยๆ โดยขจัดความสงสัยให้หมดสิ้นไป 5. ให้ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำอย่างมีสติ ให้ถามคำถามตลอดเวลาว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างไปสู่เป้าหมายนั้น มีความหมายว่าอย่างไร เพราะนี่คือการหยิบยื่นโดยจักรวาลเช่นเดียวกัน ให้พยายามหาคำตอบจากทุกเหตุการณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบ เพื่อให้มีการพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ จนบรรลุเป้าหมาย ให้จำไว้ว่าในระหว่างนั้นอาจจะมีเหตุการณ์ไม่สบอารมณ์ ผิดหวัง หดหู่ เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ แต่นั่นคือสิ่งที่จักรวาลมอบให้เราจากการดึงดูดของเราเอง ในขั้นตอนนี้จึงต้องดูแลจิตใจตัวเองอย่างระมัดระวัง 6. ห้ามล้มเลิกความตั้งใจเด็ดขาด นี่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าคุณได้ตัดสินใจและมีเป้าหมายที่ชัดเจนจริงหรือไม่ บางเรื่องบางสิ่งที่เราต้องการอาจมีความยากง่ายต่างกัน จึงต้องใช้เวลาต่างกันในการบรรลุผล พลังดึงดูดจะสามารถดึงดูดความต้องการมาให้เราได้ช้าเร็วแค่ไหน ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง หากเราตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการ มีเป้าหมายชัดเจน แล้วไม่ล้มเลิกความตั้งใจ รับรองไม่ช้าไม่นาน จักรวาลหรือพลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ก็จะทำให้ปรากฏสิ่งนั้นขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ผมเห็นว่าคำแนะนำ6ประการข้างต้นของแจ็คแคนฟิลด์ มีคุณค่ามาก มันทำให้เราสามารถเข้าใจการสร้างพลังดึงดูดในตัวเราได้ดียิ่งขึ้น ประเด็นสำคัญในบทนี้อีกอย่างหนึ่งคือ อย่าเพิกเฉยต่อสัญญาณ หรือการบอกใบ้จากจักรวาล ให้คอยเฝ้าสังเกตว่าสิ่งใดจะเปิดเผยออกมา แล้วทำตัวให้สอดคล้องกลมกลืนกับเหตุการณ์นั้นๆ เพื่อจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่เป็นภาพใหญ่ในลำดับถัดไป เพื่อให้ความต้องการของเราบรรลุผลเร็วขึ้น เมื่อติดต่อกับจิตใต้สำนึกได้แล้ว เราจะต้อง